มันทำ new high วันนี้ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะ short มัน ถ้าทองคำแท่งก็ซื้อได้ทุกวันแหละเพราะก็เราก็มั่นใจว่ามันจะขึ้นไปเพราะฉะนั้นปัญหามันก็ไม่เกิดมันจะเกิดที่เรื่องของราคา แล้วทองคำเนี่ยมันก็เคยลงนะทีละ400เหรียญ500เหรียญตั้งหลายครั้งแต่เราเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยเราขาดทุนเราเสียหายต้นทุนเราเท่าไหร่เราไม่ได้คิดเลย อันนี้ก็คือกลยุทธ์ทองคำแท่งเนี่ยระยะนี้ต่อไปจนถึงปี 2030 เนี่ยทองมันจะขึ้นไปได้เรื่อยๆ จังหวะที่มันยังอยู่เหนือเส้นเขียวๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขียวไหนเนี่ยนะฮะทั้ง3เขียวเนี่ยมันเป็นจังหวะ long คือมันไม่ได้ short แปลว่าอะไรแปลว่ามันทำ new high วันนี้ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะ short มันไม่ได้ short มันก็แปลว่าทองคำแท่งที่คุณถือมาคุณก็ไม่ต้องขายมันมันแปลว่าแบบนั้นแต่ถ้าเป็น Gold Future มันบอกว่า ถ้าคุณต้องการ safe น่ะถ้ามันหลุด 4443 คืนนี้ นะครับให้คุณติดตามไปในวันรุ่งขึ้นนะฮะในวันพรุ่งนี้ ถ้าแท่งเทียนมันเป็นแท่งแดงเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะลงไป 4348 เนี่ย 4348 นี่84 กับ 48 นี่มัน150เหรียญ นะฮะ150เหรียญเนี่ยมันเป็นเงิน 45,000 มัน call margin เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ จะ long นะฮะ ทองคำหรือ gold หรือ silver ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันไม่ใช่มาคิด long แถวนี้เพราะเราจะมองเห็นตำแหน่งของการ long ตอนที่มัน correct ถ้าเราไม่สนใจเรื่องราคา แล้วปีหน้าก็จะลดดอกเบี้ยอีกนะครับแล้วก็คาดว่าทองคำเนี่ยก็ได้ยินที่พูดบอกว่าก็โซน 5,000
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event